สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะวันนี้เป็นวันที่ 4 ของสัปดาห์นะคะวันนี้เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันและกลางคืนนะคะวันนี้เราจะมารู้จักสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตอนกลางวันและกลางคืนนะคะในตอนกลางวันก็จะมีนกนะคะออกหากินในตอนกลางวันแมวสุนัข แล้วก็วัวนะคะที่จริงแล้วอาจจะมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยแต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้4ตัวนะคะที่ออกหากินในตอนกลางวันส่วนสัตว์ที่ออกหากินในตอนกลางคืนก็จะเป็นค้างคาวผีเสื้อกลางคืนแล้วก็นกฮูกนะคะ ต่อไป กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะวันนี้ เราจะมาระบายสีรูปภาพนะคะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวนะคะ ให้สวยงามเสร็จแล้วอย่าลืมประเมินผลงานตัวเองทั้งผู้ปกครองและนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อและชั้นด้านบนด้วยนะคะ ต่อไป เด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมานะคะวันนี้เราจะมาทบทวนการอ่าน หน้าที่ 23 นะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ กอ กอ อ อ งอ งกอ งกองอ่านเป็นคำนะคะกอ งกองคำที่หนึ่งหลังรูปภาพนะคะกอ งกองสอ งสอง นอนนอนสอนสอนตอมตอมหอมหอมลอยลอยหอยหอยดอกดอกออกออกอ่านเป็นคำนะคะกองสองนอนสอนตอมหอมลอยหอยดอกออก ต่อไปนะคะกิจกรรมการเขียนวันนี้เราจะมาเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว Z พิมพ์ใหญ่กับ Z พิมพ์เล็กนะคะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งให้เด็กๆนับภาพและเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพเขียนชื่อและชั้นด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์ 6 ขึ้นมานะคะวันนี้เราจะมาลบจำนวนและเขียนคำตอบให้ถูกต้องหน้าที่ 22 นะคะเราจะลบจำนวน หลักสิบนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง เวลาที่ลบนะคะจำนวนจะลดน้อยลงไปถ้าเด็กๆคนไหนทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ